ทานบารมี หม้อน้ำเต็มเปี่ยม ใครผู้ใดคว่ำปากลงน้ำย่อมไหลออกมา ไม่ขังอยู่ฉันใด ทานก็ฉันนั้นเหมือนกัน เห็นยาจกไม่ว่าต่ำทรามปานกลางและสูงส่ง จงให้ทานให้หมด เหมือนหม้อคว่ำน้ำ ปะโท สาธุ ศีลบารมี จามรีหางคล้องติดในที่ใดก็ตาม ปลดขนหางออกไม่ได้ก็ย่อมตายในที่นั้น แม้ฉันใด ท่านจงรักษาศีลไว้ทุกเมื่อ เหมือนจามรีรักษาขน เนกขัมมบารมี บุรุษอยู่มานานในเรือนจำ ลำบากเพราะความทุกข์ แสวงหาความพ้นออกไปอย่างเดียว แม้ฉันใด ท่านจงเห็นภพทั้งปวงเหมือนเรือนจำ เป็นผู้มุ่งหน้าออกบวชเพื่อพ้นภพนั้นเถิด ปัญญาบารมี ภิกษุเมื่อเที่ยวบิณฑบาตไม่เว้นตระกูลต่ำสูงและปานกลางย่อมได้อาหารเป็นเครื่องยังชีพ ด้วยอาการเช่นนี้แม้ฉันใดท่านอย่าได้เว้นใครๆเลย พึงเข้าไปบัณฑิตแม้ทั้งหมดไต่ถามปัญหา วิริยะบารมี พญาราชสีห์เป็นผู้มีความเพียรไม่ย่อหย่อนในอิริยาบถทั้งปวง ประคองใจไว้ในกาลทุกเมื่อแม้ฉันใด ท่านจงประคองความเพียรไว้มั่นทุกภพ สาธุนะนี่